โอเค เมื่อตะกี้เราลืมปัดขนตาล่างกันนะคะ เดี๋ยวปัดขนตาล่างให้ดูนิดนึง ถ้ามันไม่ปัดเนี่ย มันมันก็โอเคอะแต่มันจะแบ๊วน้อยกว่านี้หน่อย เม้มทำไมละปาก นี่ก็เป็นการปัดขนตาล่างนะจ๊ะ เห็นไหม มันแอบแบลขึ้นมาทันทีนะจ๊ะ มันจะมีขนตาล่างอีกแบบหนึ่งที่เราชอบมากคือการจับเป็นช่อช่อช่ออันนี้ก็ยังแต่งไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ไปแอบดูคนอื่นก่อน มันก็คงไม่ยากหรอก แต่แบบว่า น่ารักมากเลย เห็นคนหนึ่งเขาทำ มีบางคนเขาใช้เขียนเอาด้วยนะคะ นี่อ่ะ เดี๋ยวเราแยกเป็นช่อๆหน่อยสิ เห็นไหม เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดูกันนะคะ ไปแล้ว